ที่รัฐบาลอ้างว่าจะนำคนต่างชาติรวยๆหนึ่งล้านคนเข้ามาในประเทศไทยภายใน ห้า ปี นี่เป็นความเท็จอย่างแน่นอน มาพิสูจน์กันครับ ในสหรัฐอเมริกาที่มีคนต่างชาตินิยมไปซื้อบ้านมากที่สุด ปีที่แล้วมีซื้อแค่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ยูนิตเท่านั้นเองครับ แล้วประเทศไทยซึ่งบางคนยังไม่รู้เลยว่าตั้งอยู่ที่ไหน จะมีคนมาซื้อกันปีละ สองแสนห้าหมื่น เลยเหรอครับ เทียบกับมาเลเซียเขามีโครงการมาเลเซีย My Second Home สำหรับให้ต่างชาติมาซื้อบ้านโดยเฉพาะครับ ตลอดเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ละปีคาดว่ามีคนซื้อบ้านแค่ไม่ถึง สามร้อย ยูนิต ต่อให้ไทยดีกว่าเขา สิบ เท่า ก็ได้แค่ สามพัน ยูนิตเท่านั้นเองครับ จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรได้หรือครับ อย่าว่าแต่คิดจะดึงคนต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทยเลยนะครับ แม้แต่การลงทุนในประเทศไทยต่างชาติก็ลดลงไปเป็นอย่างมากครับ ตัวเลขครึ่งแรกของปีที่แล้วกับปี หกสี่ นี้เนี่ยนะครับ มีโครงการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนลดลงเป็นอย่างมาก ผู้บริหารชาวต่างชาติคงหนีออกไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้วละครับท่านทราบไหมครับ วันนี้เรามีแรงงานต่างชาติที่มีทักษะสูงที่เราต้องการให้มาอยู่เมืองไทยเนี่ยครับ มาอยู่แล้วเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน รายเท่านั้นเองครับ แล้วเราจะไปดึงดูดคนมาอยู่กันเป็นแสนเป็นล้านในอนาคตอันใกล้ได้อย่างไรล่ะครับ นี่เป็นตัวเลขฝันหวานแท้ๆเลยครับมูลค่าการซื้อขายที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติเนี่ยครับ มีค่าเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในแต่ละปีเท่านั้นเองครับ ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรไม่ได้เลยครับทุกวันนี้มีชาวต่างชาติมาซื้อที่อยู่อาศัยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในประเทศไทย แล้วเราจะให้เขาซื้อคอนโดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทำไมครับ ที่สำคัญเมื่อปี สองร้อยสี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด เราเคยให้เขาซื้อถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ ปรากฏว่าแทบไม่มีใครซื้อเลยครับ จากข้อมูลข้างต้นเนี่ยครับพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าการกล่าวอ้างลอยๆว่าจะมีชาวต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทย หนึ่ง ล้านคนภายใน ห้า ปี เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แม้แต่น้อยครับ ถ้าเราออกนโยบายโดยใช้ตัวเลขไม่เป็นความจริงแบบนี้เนี่ยครับประเทศชาติเสียหายเข้ารกเข้าพงขายชาติขายแผ่นดินอย่างแน่นอนครับ